สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบายนะคะ อยู่ที่เต็นท์ Ae Autocar สาขาพนัสนิคมค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Honda Jazz ปี 2018 ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว RS นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องค่ะ ว่าจะใหม่ขนาดไหนนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นเครื่อง 1.5 รอยมาร์คของ
Okay.
QC ยังอยู่ครบเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะจะมีตัว RS ติดอยู่ค่ะ เราจะไปดูรอบๆคันกันดีกว่าค่ะ ร้านเรานะคะจะจัดทรงลงล้อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถบอกได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะมีกล้องไว้ให้ลูกค้าดูเวลาจอดนะคะ สะดวกสบายมาก ในกล้องหลังตัวนี้นะคะ จะซิงก์กับหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ข้างหลังก็จะกว้างมากเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยค่ะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ มาดูที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งนี้
Okay.
จะเป็นฝั่งเพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็น cruise control ค่ะ เอาไว้ล็อกคันเร่งนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น
Okay.
Paddle Shift ค่ะ เอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้เลยค่ะ มาดูที่เลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 47,987 กิโลค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ สามารถสัมผัสได้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแผงแอร์นะคะ สามารถสัมผัสได้เหมือนกัน
Okay.
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นเอาไว้ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ เกียร์ของเรานะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แต่จะมี 2 โหมดค่ะ โหมดแรกคือโหมดธรรมดา แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดสปอร์ตค่ะ เรามาดูคอนโซลกลางกันเลยดีกว่านะคะ ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะมากเลย เรามาดูภายในรถกันครบหมดแล้วนะคะ
Okay.
เราไปชมโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ Honda Jazz คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถทิ้งเบอร์ทิ้ง ID Line ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ โปรโมชั่นร้านเราออกรถแค่ 6 บาท ออกได้ทุกอาชีพ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าภาษีพรบ อย่าลืมนะคะ สิ้นปีนี้เรามีกิจกรรม ลุ้นโชค แจกทองสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่ซื้อรถจากเราไป สามารถลงทะเบียนได้ที่เพจนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบายขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ